SoCool School แนววันนี้เรามากันที่โรงเรียนทวีธาภิเษกเพื่อมาตามหาเด็กเรียนดีเรียนเก่งของโรงเรียนกันครับ ว่าแต่เด็กที่เรียนเก่งของโรงเรียนนี้คือใครกันครับ
อัจฉริยะครับ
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 อัจฉริยะน้องผมเองครับ นั่งอยู่ทางนู้นครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์คอัจฉริยะไต่คำนะครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนทวีธาภิเษกครับ ความเป็นอัจฉริยะของผมนะครับ เคยไปแข่งกิจกรรม เป็นกิจกรรมแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ได้ที่หนึ่งของเขตกับเหรียญทองของภาคครับ เทคนิคการเรียนของผมนะครับ ผมก็จะนำความรู้ใหม่ที่ผมได้จดมาครับ สรุปเป็น mind mapping มันจะทำให้เราเข้าใจเร็วขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ก็คืออยากเป็นหมอดูครับ หมอดูแลสัตว์อะไรประมาณนี้ก็คือสัตวแพทย์นะครับผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวัยรุ่นแล้ว ทุกคนนะครับที่เป็นวัยรุ่นจะมีความฝันของตัวเองสนับสนุนให้ทำนะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าสิ่งที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือเรื่องเรียนครับผม
หน้าตาดีเรียนเก่งแถมยังใจดีมาเผยเคล็ดลับความสำเร็จให้เราได้รู้ แบบนี้ก็ยังยกตำแหน่ง So Cool School แนวของเราให้ไปเลยครับ